สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะอะไรที่จะมาแบบเหนือความคาดหมายของคุณ มาดูซิว่าอะไรที่จะมาแบบเหนือความคาดหมายของคุณนะจ๊ะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวม ดวงโดยรวมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะอ่ะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะ T R A I Y A สามหกเก้า ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ มาดูกันซิว่าอะไรที่จะมาเหนือความคาดหมายของคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวพลังงานคลิปคลื่นของความโชคดีของช่องเรานะจ๊ะอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกๆใบด้วยนะคะอ่าพลังงานใบแรกเป็นตัวตนของคุณเป็นพลังงานของคุณนะถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงคุณจะปิดคลิปหรือว่าไปต่อก็ได้นะคะ มาดูซิว่าอะไรที่จะมาเหนือความคาดหมายของคุณและพลังงานของคุณในตอนนี้ โอ้โห คุณอยากมีเงินสักก้อน ถูกไหมบางคนอยากมีเงินสักก้อน บางคนอยากจะเก็บเงินสักก้อน บางคนอยากจะมีเงินมากขึ้น หรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอ่า save save ตัวเองด้วยนะ แล้วปกป้องตัวเองด้วย แล้วช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะแบบ save เงินนะอยากจะมีเงินมากขึ้นเพิ่มขึ้น อยากจะมีเงินเพียงพอ อยากจะเก็บเงินหรือว่ากำลังเก็บเงินอยู่ก็ได้นะ เออ พลังงานสี่เหรียญ แล้วมาดูซิว่าอะไรที่จะมาเหนือความคาดหมายของคุณในช่วงนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า อะไรที่จะมาแบบเหนือความคาดหมายของคุณเลยนะ โอ้ หนึ่งเหรียญน่ะเงิน จ้ะคุณคิดว่าคุณจะได้แค่นี้แต่มันมากกว่าที่คุณคิด มันจะมาเหนือความคาดหมายของคุณ คุณคิดว่าเออมันจะแบบพอไหมหรือว่ามันจะทันไหมหรือว่ามันจะอะไรไหมสักอย่างนี่แหละนะ คือมันจะได้มากกว่าแล้วก็ทันแล้วก็มาแบบเร็วกว่า แล้วก็เหนือความคาดหมายของคุณเลย เยอะกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะ โอ้ มันมาจากแบบผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามันจะแบบเงินก้อนเนี้ยที่คุณจะได้เนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยพลิกไปเลยแล้วมันทำให้คุณมั่นคงไปเลย มันคือโอกาสที่ดีของคุณ มันคือความโชคดีของคุณเลยนะ มันมาแบบเหนือความคาดหมายจริงๆ แล้วสิ่งสิ่งนี้นะ The Emperor มันอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามา หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรสักอย่างที่คอยนำพามาคอย support เกื้อหนุนมา มันเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่า มาแบบเหนือความคาดหมายจริงๆ แล้วเนี่ยคืออารมณ์ของคุณเนี่ยเป็นสี่เหรียญ คืออยากมีเงิน อยากมีเงินสักก้อนหนึ่ง อยากได้เงินสักก้อนหนึ่ง อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่แบบ เออ มันแบบจะได้มีเงินน่ะ อยากมีเงินในบัญชี อยากมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าอะไรจะมาแบบเหนือความคาดหมายล่ะ ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเลยคือการเงิน โอกาสที่ดี ความโชคดีไม่แน่นะ ดีไม่ดีคนที่ดูคลิปเนี้ย คุณอาจจะได้รางวัลใหญ่นะ ไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่เงินก้อนใหญ่นะ คุณอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งที่สองรางวัลใหญ่ๆ หรือว่า The Emperor มันเหมือนว่าทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลย ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงเกิดขึ้นในทันทีเลยนะเออ แล้วก็มา Page of Cup เนี่ยมันคือความสุขที่คุณจะได้รับ มันคือสิ่งที่คุณกำลังจะมีความสุข มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุข มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณสมหวัง มันคือสิ่งที่จะทำให้ปลด เขาเรียกว่าปลดสิ่งที่คุณเครียดอยู่ตอนนี้ปลดสิ่งที่คุณกังวลอยู่ตอนนี้ออกไปได้เลย มาเกทับสิ่งที่คุณเครียดอยู่ตอนนี้ มาเกทับสิ่งที่คุณกังวลออกไปเลยเนี่ย เออนะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับเหตุการณ์อะไรอยู่เห็นไหม โอ้โห อะไรจะมาเหนือความคาดหมายล่ะโหความแข็งแกร่ง ความโชคดี เขาบอกว่ามันไม่เกินไม่เกินกำลังของคุณเลย มันถึงเวลาของคุณแล้วว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่สามเหรียญมันมาจากเงิน เกี่ยวกับวงจรการเงิน เกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ เกี่ยวกับความโชคดีทางด้านการเงิน เกี่ยวกับเงินที่มันจะไหลมาแบบทุกทิศทางอะที่คุณจะได้อะแล้วมันเป็นแบบมาแบบครบจัดเต็มเลยนะ มาแบบเหนือความคาดหมายของคุณเลยนะ เนี่ยถึงเวลาของคุณแล้วดวงคุณเปิดนะ judgment ดวงคุณเปิดมันถึงเวลามันถึงจังหวะของคุณ มันถึงโอกาสของคุณแล้ว มันเหมือนกับบอกว่าเนี่ย ดวงคุณเปิดแล้วนะ แล้วคุณจะได้แบบเหนือความคาดหมายเลย คือความโชคดีทางด้านการเงินนะ เนี่ย The Star บางคนชื่อเสียง ชื่อเสียงความสุข ความสมหวัง ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข มีความสมหวัง มีความโชคดี แล้วมันทำให้บางคนเนี่ยมีชื่อเสียง มีชื่อเสียงจริงๆนะ มันเกิดจากอาคุณจะได้รับมันมาเพราะอะไร เกิดจากคุณงามความดี เกิดจากต้นทุนบุญกุศล เกิดจากบุญเก่า เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ เกิดจากคน support เกื้อหนุน เห็นไหม ที่จะเกิดขึ้นแล้วมันมาแบบเหนือความคาดหมายนะ มันสำเร็จเร็ว มันเติบโตเร็ว มันคือฟื้นฟูเร็วอะ รุ่งเรืองเร็วอะนะ ใบต่อไปเป็นไพ่ The Hermit หลายๆคนมีการบูชาพ่อแก่ฤาษี หลายๆคนมีการบูชาครูบาอาจารย์ หลายๆคนมีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หลายๆคนมีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เรื่องเกี่ยวกับองค์ความรู้นะ หลายๆคนเนี่ย เขาบอกว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานของการฟื้นฟู มันเป็นพลังงานของการเยียวยา มันเป็นพลังงานของการปกป้อง มันเป็นพลังงานของการคุ้มครองนะ แล้วก็ต้องบอกเลยมันเป็นพลังงานของการ support การช่วยเหลือและสนับสนุน แล้วมันมาเหนือความคาดหมาย มันมาแบบเหนือฟ้าเหนือดิน มันมาแบบเหนือดวงของคุณเลยนะ สี่เหรียญคุณคาดหมายเอาไว้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณเลย คือเหนือความคาดหมายของคุณจริงๆ อ่ะ ดูกันต่อสิว่าอะไรจะมาแบบเหนือความคาดหมายอีก สี่ไม้เท้า ความมั่นคง ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ความมั่นคง ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นมาแบบเหนือความคาดหมาย ปัญหาที่คุณกังวล ปัญหาที่คุณวิตก ปัญหาที่มันคลุมเครือ อะไรที่มันคุณรู้สึกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย มันจะลงตัว เห็นไหม มันจะลงตัว มันจะดีขึ้น มันจะ balance มันจะปรับจูนในตัวของมันเองได้โดยอัตโนมัติ แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าจะไม่แบบ จะไม่ติดไม่ขัดอีกแล้ว แล้วคุณจะไม่ต้องกังวลกับปัญหานั้นอีกแล้ว ไม่ต้องกังวลกับเรื่องนั้นอีกแล้ว ไม่ต้องกังวลกังวลกับสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว เออนะ มันจะเกิดขึ้นแบบเหนือการคาดหมายของคุณ มันจะเกิดขึ้นแบบเหนือ เหนือธรรมชาติ เหนือการกฎกฎเกณฑ์ของคุณเลยอะนะ คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณมากมายหลายอย่าง สิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณเยอะแยะคุณอาจจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณแค่หนึ่งอย่าง แต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นห้าอย่างเจ็ดอย่าง สุดท้ายมันเกิดขึ้นทุกอย่างเลย บางคนคิดว่าจะเกิดขึ้นความโชคดี ฉันอาจจะมีเรื่อง การเงินที่โชคดีแต่สุดท้ายแล้วคุณได้ครบเลย การเงินการงานความรักชื่อเสียง ชีวิตที่มีความสุขบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ความสุขเครื่องเพชรเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยคุณได้ครบเลย คือไพ่เจ็ดเจ็ดถ้วยเนี่ยคือมันมีอะไรมากมายหลายอย่างที่จะเข้ามานะ เพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งสิ่งนี้นะเอ่อเหมือนไพ่พยายามบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัว ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียดจนเกินการ ไม่ต้องรู้สึกกังวลล่วงหน้า ไม่ต้องรู้สึกไม่สบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะลงตัว อะไรจะมาแบบเหนือความคาดหมายอีก งานจะเยอะ นะออเดอร์จะเยอะงานจะเยอะลูกค้าจะเยอะหรืองานคุณอาจจะมีมากขึ้น มีงานให้แบบต้องทำมากขึ้นงานเยอะเงินเยอะเห็นไหมมาทั้งงานมาทั้งเงินมาทั้งแบบ คุณคิดว่าออเดอร์จะได้แค่สามสุดท้ายมาสิบอะไรอย่างเงี้ย คุณคิดว่าเงินจะได้แค่สองแสนสุดท้ายมาเจ็ดแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคือมาเหนือความคาดหมาย มันเป็นช่วงดวงเปิดของคุณนะ แล้วมันเป็นช่วงที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยนะ อะไรจะมาแบบเหนือความคาดหมายของคุณอีกเห็นไหมมันมาจากความสามารถมันมาจากปาฏิหาริย์มันเหมือนเหนือความคาดหมายจริงๆนะไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่เหนือความคาดหมาย เป็นไพ่ปาฏิหาริย์เป็นไพ่ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ความสามารถวาทศิลป์ ความฉลาดสติปัญญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมมาแบบเหนือความคาดหมายมาแบบเหนือฟ้าเหนือดินมาครบทุกอย่างเหมือนที่พูดเอาไว้เลยนะ The Magician นี่คือครบเลยนะ ดาบถ้วยเหรียญคทา นั่นหมายถึงว่าดินน้ำลมไฟนะดินน้ำลมไฟสี่ธาตุมาครบ คือคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาและต้องการ นะ คุณจะเป็นผู้ชนะอยู่เหนือปัญหาและอุปสรรคนะ คุณจะเป็นผู้ชนะอยู่เหนือศัตรู คุณจะเป็นผู้ชนะอยู่เหนืออะไรที่มันติดขัดนะ แล้วคุณจะเป็นผู้ที่ได้รับ ความสำเร็จนั้นมา เป็นผู้ที่ได้รับความโชคดีนั้นมานะ การเงินความรักคู่รักมาครบอะสิ่งดีความสำเร็จเนี่ย มาแบบเหนือความคาดหมายเลย มีคู่แข่ง มีศัตรู มีคนคิดร้าย มีอะไรก็ช่าง คุณจะอยู่เหนือศัตรู ศัตรูจะแพ้ภัยตนเองไป คุณจะอยู่เหนืออุปสรรคและปัญหาทั้งปวง เพราะคุณคือ The Magician นะ แล้วสิ่งเหล่านี้มาแบบเหนือความคาดหมาย มาแบบเหนือธรรมชาติ มาแบบเหนือฟ้าเหนือดิน มาแบบคุณไม่ได้คุณคาดเอาไว้แค่นี้ แต่มามากกว่าที่คุณคาดเอาไว้ เขาเรียกว่ามาแบบเหนือความคาดหมาย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสิ่งที่จะมาแบบเหนือความคาดหมายกับคุณในช่วงนี้ โอเคนะ ประมาณนี้ค่ะ ขอให้โชคดีนะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตาม รับชมรับฟังขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ